จ้าวิลาสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Gardenscapes EP ที่ 9 แล้วนะครับผม เดินทางกันมาถึง EP 9 แล้วครับผมสำหรับเกมสร้างบ้านสร้างเรือนของเรานะครับผมวันนี้เราจะมาสานต่อเจตนารมณ์เดิมของเรานะครับผมที่เราค้างคากันเอาไว้นะครับ เมื่อคลิปEP 8ที่แล้วนะครับผมโอเคเพื่อไม่การเสียครับกด quest เลยครับผมอ่ะ วันนี้ผมเตรียมมา67ดาวนะทุกคนโอเคผมกดไปรับ4ดาว ทุกคนคิดว่าใช้กี่ดาวครับวันนี้ลองมาคอมเมนต์ทายกันดูได้นะครับผม ผมไม่กันหรอก มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับสนามหญ้ายุคกลางนี้ไหม อ๋อ เราใช้พืชจากยุคกลางนะ หญ้านั่นเอง ฮะ พืชจากยุคกลางใช้หญ้าเหรอ โอเคครับผม เดี๋ยวทำการเตรียมดินอีกครึ่งหนึ่งนะครับผม กดไปสี่ดาว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม คุณแน่ใจไหมว่ามันคุ้มค่าที่จะใช้เวลาอยู่บนสนามหญ้าพวกนี้ฮะ ตามสถิติแล้วนะ ผู้คนส่วนมากเนี่ยไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่ามีการตัดหญ้าไหม ผมพนันได้เลยว่าพวกเขาต้องสังเกตเห็นว่ามันเริ่มจักจี้จักแร้เขาแล้วนะ ก็คือมันเริ่มยาวจนเป็นจักจี้จักแร้เขานะโอเค เราทำต่อนะครับผมทำการตรวจสอบน้ำนะกดเลยสองน้ำผมตุ้งตุ้ง ว้าวการทดสอบแสดงให้เห็นแล้วว่าส่วนประกอบทางเคมีของน้ำน่ะช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดี ซึ่งหมายความว่าอาจเป็นพื้นฐานของปุ๋ยที่มีประสิทธิภาพเลยก็ได้ ฉันต้องทำการทดสอบเพิ่มเติม เพราะงั้นน่ะการปิดสปริงที่ป้อนแอ่งน้ำเนี่ย ให้เป็นน้ำพุไม่ใช่เรื่องเสียหายหรอก ถ้าเกิดเป็นน้ำพุสไตล์ยุคกลางอ่ะฟังดูดีไหม ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะเดี๋ยวผมจะเรียกหาคอลินน่ะ เขาจะทำสิ่งที่เราทั้งคู่พอใจกับมันได้ ถึงเวลาทำน้ำพุแอ่งเล็กต่อนะครับผม ส่วนก้านกุหลาบเนี่ย เราจะนำไปปลูกใหม่ ก็คือไอ้ต้นไม้ที่จมน้ำเนี่ย ดูได้ไงไม่รู้ว่าเป็นกุหลาบไม่รู้ไม่ออกเลย โอเคผมทำการซ่อมนะครับ เอ้ยสร้างสิสร้างน้ำพุผมสี่ดาว โอ้ผมโจจริงโจจริงฉุกฉุกจักฉุกจักโอ้สวยมาก เซอร์โคลินดูเหมือนคุณจะประสบความสำเร็จทางด้านสถาปัตยกรรมอีกครั้งแล้วนะครับเนี่ยโห ไม่เอานะ นี่คุณคิดว่าผมเนี่ยดูเหมือนอัศวินจริงๆงั้นเหรอ แน่นอน เพราะว่ามีทั้งชุด แล้วก็มีทั้งหมวกกันน็อกไงล่ะ โอ้โห ไปเรื่อยนะครับผมจังหวะนี้คู่นี้ อะไรคือเขาถามเรื่องสถาปัตยกรรมแล้วคุณก็ไปพูดถึงกับว่าคุณเนี่ยเป็นอัศวิน ไม่ make sense เลยครับผมโอเคเรามาทำต่อนะ ครับผมเทปูนครับผมฉาบไปฉาบไปอ่ะนี่ตรงนี้นะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นิดนึงแล้วก็ลงหินไปซะอ๋อเรียบร้อยซะเรียบร้อย จะเป็นยังไงอ่ะถ้าเกิดไอ้สปริงน้ำเนี่ยคือสาเหตุหนึ่งนะที่เคยมีปราสาทอยู่ที่นี่แล้วมันก็เป็นบ้านของอัศวินทำสวนหรืออะไรสักอย่างพวกนี้ เป็นจะพวกแหล่งน้ำแบบเหมือนแม่น้ำอย่างนี้ปะเออประมาณนั้นผมว่า มีบางอย่างกำลังบอกฉันว่าคุณอ่ะจะแนะนำให้ฉันอ่ะตกแต่งน้ำพุเพื่อเป็นเกียรติแก่สิ่งนั้น อ่ะและฉันก็ไม่ยืนขวางทางคุณหรอกนะ ฉันมีบททดสอบอีกมากมายที่ต้องทำนะ ตามใจคุณเลยครับผมอันนี้ผมใส่ให้ ชัดเจนนะคุณบ้า เจนน่ะมองว่าพืชน่ะเป็นเพียงแค่ตัวผลิตออกซิเจนเท่านั้นน่ะ การทำสวนน่ะไม่ได้ทำให้เธอสนใจอะไรเลยแม้แต่น้อย เฮ้ยผมไม่ได้ปิดหูปิดตาหรอกนะ ผมรู้หมดแล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งนะที่เราเห็นด้วยนะพวกกำลังจะตกแต่งด้วยกระถางต้นไม้อันเงียบสงบและก็สวยงามด้วย รู้แต่มันทำไม่ได้ คนหนึ่งก็คนสวนอีกคนหนึ่งก็นักวิทยาศาสตร์ โอ้โลกแตก โอเคผมเรา quest ต่อไปกว่าตกตักนี่ตกแต่งนะผมตกแต่งอ่ะต้นไม้ผม เฮ้ยใครมันมาบีบแต่ มันเป็นไผมันเป็นใคร หรือมันต้องการอะไรจากสังคม ง่ายง่ายง่าย อ้ายดูซิว่าใครอยู่ที่นี่ มาที่ได้กับฉันน่ะนะอดใจไม่ไหวเลยจริงๆที่จะแวะมาดูอาณาจักรอันล้ำแหลมเล็กๆของฉันน่ะนะ กำลังเดินไปเป็นยังไงบ้าง ที่นี่คือที่ที่พวกเขาค้นพบชุดเกราะของบารอนคาโคเนียนกันเหรอ อืม บรรพบุรุษฉันเอง เขาเคยเป็นเจ้าของสถานที่นี่นะ แต่ตอนนี้มันเป็นของนักธุรกิจที่เก่งที่สุดตลอดกาล ท่านแลลี่พลาเมอร์อย่างฉันคนนี้ยังไงล่ะ อีหัวโล้น เฮ้ออย่าแซวหัวโล้นหนูสิอ่ะไม่ใช่ละ อะไรไม่ถูกต้องทายาทโดยชอบธรรมเพียงคนเดียวที่มีสิทธิ์เรียกร้องทางกฎหมายในอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดนะคือคุณบ้านะ ใช่ มันคือของผม คุณเป็นใคร ไอ้หัวส้ม ใช่ใช่ งั้นก็เหอะจำเอาไว้ให้ดีๆถึงวันขึ้นศาลนะนะนายมีเวลาแค่2-3 วันเท่านั้นในการที่จะออกจากที่นี่ไปซะ ไม่เช่นนั้นนะ เจอหนักแน่ๆไอ้นักก๋วยเตี๋ยวเอ้ย ก๋วยเตี๋ยวแล้วผิดอะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยอะสิ ได้ยินที่เขาพูดไหมอ่ะ แล้วดูรอยที่ผู้ชายคนนี้ทิ้งเอาไว้สิ เฮ้ย ผมเราไม่อยากปล่อยให้มันมีรอยนี้เลย ผมจะรายงานเขาไปที่ศาลากลาง หลังจากที่ผมอ่ะทำความสะอาดไอ้รอยสุดวิปลาสวิปโลนี้ก่อน แล้วดูเหมือนกับมาหาปัญหาให้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราอาจจะมีปัญหาล่ะ โอ้ยไอ้อ้วนตูตาไอ้หัวส้มกับหมาจิวจิวมัน เดี๋ยวมันต้องเจอผม ไอ้นี่ โอเคผมทำ quest ต่อดีกว่าทำการ clean the road นะทำความสะอาดถนนอปัตถูอปัตถูอปัตถูเอออาปัตถูอปัตถู เรียบร้อยผม แทบไม่อยากจะเชื่อเลย อะไรทำให้แลลี่มีสิทธิ์อ้างว่าตัวเองอ่ะจะได้ที่ดินนี้ไปครอง ชุดเกราะของบรรพบุรุษของเขาเหรอ ไม่เอาน่า คุณจะบอกได้ยังว่าใครใส่เมื่อ100 ล้านปีก่อนเนี่ยฮะ เออ ก็วิธีที่ดีที่สุดคือการทำความสะอาด และดูตาประจำตระกูลนะนะมันอยู่ตรงไหน จริงๆ แล้วมันจะมีสารเคมีพิเศษสำหรับสิ่งนั้นที่พิพิธภัณฑ์นะ เพราะตอนนี้ฉันไม่มีค่ะ ต้องไปเอาที่พิพิธภัณฑ์นะจ๊ะ มาดูกันซิว่าบรรพบุรุษของใครเนี่ยจะอยู่ที่นี่จริงๆ ระหว่างที่ผมจะเพิ่ม พวกต้นไม้แล้วก็ตั้งโคมไฟ ในพื้นที่อะผมจะไม่หยุดทำงานเพราะมีคนประหลาดๆพวกนี้มาอยู่หรอก พูดได้ดี พูดได้ดีครับผมตบมือให้เลยครับ สุดยอดมากๆ สมมติที่เป็นตัวละครพ่อบ้านของผมนะครับผม มันไม่คุ้มเลยจริงๆแหละ ที่เราจะละทิ้งแผนของเราเพียงเพราะว่าเรื่องไร้สาระที่แลลี่กำลังทำ quest ต่อไปนั่นก็คือทำการ เซตแปลนก็คือทำการปลูกดอกไม้แล้วก็ไฟแล้วก็ทำการทำความสะอาดก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราทำการปลูกต้นไม้ดีกว่าวิแบบแรกเหรอ สองโอ้โหสองไม่ผ่านใจผมเลยสองไม่ผ่านใจผมเลยแบบสาม แบบแรกทั้งใจครับผมแบบแรกสวยสุดแล้ว ผมรู้สึกว่าแบบสามมันไม่ match กับสีเลย เรียบร้อย สวยงาม การตกแต่งสวนที่อาจจะเอาออกไปเนี่ยก็คงไม่เกิดผลเสียสักเท่าไหร่หรอกใช่ไหม ไม่ละ ถ้าไม่มีคนออกไปนะก็คงไม่มีใครมาขโมยไปหรอกมั้ง โอเคครับเสร็จ quest แล้วทำงี้โอเครับของได้แป๊บนึง ก็คงไม่มีใครมาเอาไปหรอก ของที่ถูกเซตไปแล้ว นอกจากของขโมย ทำการเซตไฟนะผม3ดาวกดไปครับผม ปึ๊บแบบแรก แบบสอง แบบสาม แบบแรก ใช่ แบบแรก ถูกใจผมสุดละ เพราะว่ามันดูแปลกดี มันดูกลมๆสวยๆดี โคมไฟอาจจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในเวลากลางคืนได้10เท่าเลยแหละ ถ้าพวกเราทำงานตอนคืนนะ ไม่รู้กี่เท่าแต่รู้สึกว่าติดสี่มุมเนี้ยมันจะสว่างพอไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับทำความสะอาดเกราะต่อเลยครับผมเพื่อไม่การช้าผม รอบนี้มาเร็วจริงนะ เพราะว่าเราเน้นเร็วเน้นเนื้อหาหลักๆครับผม โอเคครับผมจุกจิกจุกจิก สวยเลยทีเดียวเชียว เขาใช้น้ำยาอะไรอ่ะ เซรั่มนารางั้นเหรอ เฮ้ มันมีตาประจำตระกูลตำแหน่งบนเกาะจริงๆนะ ผมไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยนะเนี่ย มันถึงเวลาที่ต้องขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญแล้วล่ะ ฉันจะขอให้เพื่อนร่วมงานที่พิพิธภัณฑ์น่ะตรวจสอบและก็ออกใบรับรองให้เราโดยเร็วที่สุดเลยแหละ สรุปก็คือต้องเอาไปตรวจสอบอีก เพราะว่ายังไม่รู้นั่นเอง เมื่อพูดตามนั้นนะ เราก็สามารถกำหนดอายุของเกาะนี้ได้ด้วยตัวเอง แต่ก่อนหน้านั้นนะเราต้องประกอบมันซะก่อนนะ เดี๋ยวนะ เราสามารถดูด้วยตัวเองได้ว่าเกาะมีอายุเท่าไหร่ แต่ว่า ต้องส่งตรวจเพื่อดูว่าเป็นสัญลักษณ์ของใคร ฮัลโหล ยังไงนี่ โอเค ดู quest ต่อไปดีกว่าครับผม เป็นการประกอบนะ โอ้ มี2ขั้นด้วย กดไปเลยครับ3ดาว ไม่เป็นการรอช้า ปึ้งปึ้งปึ้ง อ่ะถึกโป่งเป้งโป่งเป้งอ่ะอ๋อ วางฐานขึ้นมาก่อน ผมก็นึกว่าเขาทำอะไร หุ่นตัวนี้เนี่ยคงไม่ไปไหนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ คงไม่แบบว่าเดิมเป็นผีหลอกเนาะ ก็แน่สิ มันไม่มีกล้ามเนื้อหรือเอ็นเลยนี่ อันที่จริงแล้วน่ะ ผมกำลังจะล้อคุณเล่นนะเกี่ยวกับว่าก่อนเนี่ยมันหนักขนาดไหนนะ แซวไม่ได้นะครับแซวยากมากคนนี้ ค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนระดับหนึ่ง โอเคผมประกอบต่อเลยครับ3ดาว ปึ๊บร้อยโอ้โห แล้วลอยฟ้าตัดด้วย เฮนชินแปลงร่าง โอ้โห สวยเลย ฉันได้รับใบรับรองจากพิพิธภัณฑ์มาแล้วนะ บารอนฮาคอนเนนน่ะเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ก็จริง และชุด ที่เราพบน่ะก็มาจากช่วงเวลาเดียวกันกับเขาด้วย แต่มันก็ไม่ได้เป็นการยืนยันนะครับว่าชุดน่ะเป็นของเขาจริงๆ ไม่เหมือนไอ้หัวส้มที่มันมากล่าวว่าเออนี่มันเป็นชุดของตระกูลฉัน และตราประจำตระกูลน่ะก็คือตระกูลคาโคเนนจริงๆนะ ดูเหมือนว่าแลลี่น่ะไม่ได้โกหกเลย และบารอนเองก็เป็นผู้ปกครองดินแดนพวกนี้ด้วย จบละ ผมอุตส่าห์ตั้งใจนักหนาว่ามันจะไม่ใช่ของไอ้นี่ จบแล้ว เจน นี่คุณพูดมันได้ยังไงนะ ผู้ปกครองที่ดินแห่งนี้เนี่ยมีเพียงคนบ้าเท่านั้นนะ พ่อผม ปู่แล้วก็ปู่ทวดของผมน่ะ เป็นพ่อบ้านที่นี่มาก่อน เขารู้ว่าที่นี่เนี่ยคือของผม ใช่คือของผมคนนี้ ฉันก็แค่พูดตามข้อเท็จจริงนะ ฉันแนะนำให้คุณน่ะลองคิดดูว่าควรจะเจรจากับแลลี่ยังไงดี ไม่งั้นน่ะ สวนแล้วก็ ฤดูใบไม้ผลิอันเป็นเอกลักษณ์อาจตกอยู่ในมือของเขาก็ได้นะ เจอกันพรุ่งนี้ See you แล้วคราวนี้ก็มีปัญหากันอีกนะครับผม เออ มันจะอะไรกันกันกับชีวิต สรุปก็คือแลลี่เนี่ยมันเป็นเจ้าของจริงๆหรือว่า ยังไง แต่ว่าอาร์สตีนนี่ก็คือพูดให้ผมอย่างดีนะผมกดสองดาวเลยผมเพื่อเป็นการเริ่มวันใหม่ นายนี่ไม่ควรขัดใจฉันเลยนะจริงๆ นี่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วกันสำหรับนายไปซะ เฮ้ยมันโยนอะไรมาน่ะ โอ้โห ไอ้นี่ เดี๋ยวมันเจอ เดี๋ยวมันเจอผม New Day ครับผม New Day ครับผมเริ่มวันใหม่แสนสดใสสดโสนะครับผม เฮ้ย รูเต็มเลย โอ้พระเจ้าอะไรเนี่ย พวกตัวนี้นะ พวกมันมาอยู่ในสวนของเราได้ยังไงเนี่ย เราไม่เคยเจอพวกมันมาก่อนเลยนะ พวกมันโผล่ออกมาจากอากาศธาตุหรือไง หรือมันมีอะไรอย่างล่อให้พวกมันมาที่นี่เนี่ยลอยมาจากอากาศหรือไงเนี่ย ยังเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะ ที่ตอนนี้เรามีสเปรย์ฉีดขับไล่แมลงที่ดีอะเดี๋ยวเรามาจัดการกับแมลงศัตรูพืชเหล่านี้กันก่อนที่พวกมันจะทำลายบ้านของเรากันดีกว่า สเปรย์นี่จาก EP ไหนไม่รู้อะตอนที่ทำบ้านต้นไม้อะโอ้นานแล้วผมจำไม่ได้แล้ว นี่ cast มานานเหลือเกิน โอเคผม มันมี quest ใหม่มาแล้วคราวนี้ทำข้อตกลงกับตัวตุ่นนะ quest อะไรเนี่ย โอเคผม วันนี้ครับเบ็ดเสร็จไปทั้งหมด37 ดาวนะครับผม เอามา 67 เราเหลือ 30 กลับไปนะครับผมEP ที่แล้วเราหมดไป 41 ผมนึกว่า EP นี้จะได้ใช้เยอะนะ ไม่เยอะเลยอะ EP ที่แล้ว 44 4เออไม่ใช่41 เออ นั่นแหละ โอเคครับผมทุกคนครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับมาคุยกับผมนะครับผม แล้วก็ใครที่ยังไม่กระทืบไลค์ผมนะครับฝากกระทืบไลค์ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม See you next time เจอกันใหม่ผมต้องการนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผมจุ๊บ